สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนชิม ลูกโกโก้สดค่ะ เคยกินกันไหม ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเหมือนกัน จะหวานจะเปรี้ยว เพราะว่ากินครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวมาลองชิมพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวลองผ่าก่อน เดี๋ยวลองผ่า คนอื่นเขากินนะ เขาผ่าออกมา เนื้อมันดูแบบขาวน่ากินมากเลยอะ แต่ตอนนี้คือ ผ่ายังไงก่อน <laughs> ผ่ายังไงอะ มันดูแบบ มันดูขาว มันน่าจะหวานอะ แต่ผ่ายังไงอะ เดี๋ยวนะ เหมือนมันต้องผ่าลึกเหมือนกันเนาะ จะเป็นยังไงนะ ว้าว ว้าว โหดูดิ ออกมาเป็นยวงเลยจ้ะ นี่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่า ผลโกโก้สดอ่ะ มันกินได้อ่ะ นึกว่าเขาเอาไปทำแต่ เอาไปทำแบบผ่านกรรมวิธีอ่ะ แล้วเอามาชงเป็นน้ำกินอย่างนั้นอ่ะ ดูดิ ดูข้างในมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบเม็ดฟูๆ เนื้อฟูๆ ขาวๆอ่ะ ดูเนื้อข้างใน อาจจะแกะไม่สวยหน่อย เละหน่อย หวาน หวานนะ หวานเลย แล้วก็เป็นกลิ่นแบบ หอมอ่ะ เป็นกลิ่นหอมแบบที่ เมื่อไงอ่ะ จะบอกว่าเหมือนอะไร ไม่เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ รู้ว่าเป็นกลิ่นหอมหอมแบบ หอมแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ เดี๋ยวเอาเม็ด ไปตากแห้ง แล้วเอามาทำผงโกโก้ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าจะสำเร็จไหม เนื้อมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวลองผ่าลูกอื่น ดูจากลูกดูจากไอ้นี่ดูแบบ ไม่น่าจะกินได้ <laughs> ดูจากลักษณะทรงลูก คือเนื้อมันไม่ได้เยอะอะ มันเป็นแบบ แค่เป็นเนื้อใหญ่ๆอยู่รอบเม็ดมันเฉยๆอะ พอกินไปก็คายเม็ดออกมามัน จะถามว่าหวานไหมก็หวานเลยแหละ เป็นรสชาติแปลกใหม่ ที่บอกไม่ได้เลยว่าเหมือนอะไรเพราะมันไม่เหมือนอะไรเลย ดูดิ แต่มันหอมอะ หอมบอกไม่ถูก กินลูกไหนก็หวานยังไงก็หวาน แต่มันไม่ค่อยมีเนื้อนะดูดิมันเป็นเม็ดออกมาอย่างนี้เลย จะออกมาให้ดูยังไงดี เป็นยวง เดี๋ยวต้องไป เปิดหาวิธี ทำผงโกโก้กัน จะสำเร็จไหมเดี๋ยวมาให้ดูนะ แต่นี่ก็ไม่เคยรู้เลยนะว่า เม็ดไอเนี่ยมันจะกินได้ด้วยผลสดอ่ะ ก็รู้แต่ว่าเขาเอาไปทำผงโกโก้ จนได้มาทำช่อง YouTube เองอ่ะแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆไปดูช่องคนนู้นคนนี้แล้วเห็นเขาชิมอ่ะเฮ้ยมันกินสดได้ด้วยอ่ะ ก็ต้องลองสิเนาะเรา <laughs> เรียนรู้รสชาติไปเรื่อยๆ คนอื่นกินแล้วไม่ตายเราก็ต้องไม่ตายหรอวะเนาะ เรียนรู้รสชาติ ทำไมอันนี้แบบ ที่ดูของคนอื่นเขาแบบเนื้อเขาดูฟูมากกว่านี้นะอันนี้มันแบบมันเนื้อมันไม่ค่อยเห็นมันจะฟูเลย หรือเราซื้อผิดหรือยังไง เห็นไหม เนี่ยมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย ก็หวานยังไงก็หวานอยู่ดี กลิ่นมันออกแบบ เป็นแนวพวกเป็นน้ำมันที่สกัดออกมาจากพวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นอะเป็นแบบออยๆน้ำมัน กลิ่นอะ แต่ก็คิดว่า เอาไปทำเป็นผงโกโก้มาชงกินน่าจะ work กว่า กินสดไม่น่าไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ เนื้อมันน้อยมากอ่ะ หรือว่าเราซื้อผิด หรือยังไง ขออีกลูกหนึ่ง อันนี้เป็นลูกเล็ก ถ้ามันเป็นรสชาตินี้นะ แล้วถ้าเราไม่ได้ซื้อผิดนะ ก็คือมันเหมาะเอาไปทำเป็นผงโกโก้มากกว่าเอามากินสดอะจริงๆมันไม่ได้อร่อยว้าวขนาดนั้นอะ แต่ถามว่าหวานไหมหวาน ดูดิ ทำไมของเรามันแค่แก่นจังเลยหรือว่าเราซื้อผิดอะ <laughs> เห็นของช่องคนอื่นแบบเนื้อเขาฟูมากเลย พอดีกว่า ก็เป็นอันว่านะคะ ผลช็อกโกแลตสด ก็คือก็ทานได้ทานเนี่ยทานเม็ดมันอะ ก็ออกหวาน หวาน ไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยก็คือหวานหอม เป็นรสชาติกลิ่นที่แบบ เปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้เลยอะ เปรียบเทียบกับผงช็อกผงโกโก้ของมันอะ ก็ไม่เหมือนนะกลิ่นอะ กลิ่นไม่เป็นแบบผงโกโก้อะไม่ใช่อะ มันเป็นกลิ่นออกเป็นแนวแบบ น้ำมันที่มันสกัดออกมาจากพวกถั่วอัลมอนด์อะไรเงี้ยพวกอย่างนั้นอะเป็นน้ำมันแบบ สกัดอะอย่างนั้นอะออกเป็นอย่างนั้นอะแบบน้ำกลิ่นออยๆอะ ก็หอมดีนะ ก็เป็นรสชาติที่แบบ ก็ควรจะเรียนรู้อะว่าบนโลกเนี้ยมันมีรสชาตินี้อยู่มีผลไม้ชนิดนี้อยู่เรียกเป็นผลไม้ได้ไหม ก็ได้เนาะ ผลโกโก้สด ยังไงก็ไปลองหาชิมดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ